มาเด้อพี่น้องกินตำบักหุ่ง มื้อนี้คือคือยายคืออยากตำบักหุ่งเป็น ฮ้อนๆเอาๆ ก็จังส่งสะลืมสะลือนี่ล่ะวะ นอนก็นอนบ่ได้มันฮ้อนพัดลมก็มีอยู่ ตำบักหุ่งมันก็ผักมาแล้วพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ใส่บักกอกพุ่นน่ะ คุโลคุเลถ้าบักนาวเห็นบ่ บักกอกต้นนี้มันมัน มันบ่ฝาดมัน สมหวาน แล้วบักนาวแกมจักหน่อยแซ่บคักเลยพี่น้องเลยมาเด้อ โดนๆยายจังคิดอยากเทื่อนึงดอก แต่ว่ากินก็แซ่บอีหลีเนาะ
หือ ต้องสมต้องเผ็ด
ติแซ่บจุบ่ แซ่บจ้ะ
บ่พอปลาแดก <laughs> ต้องสมต้องเผ็ดเลย
เอามาใส่ไป มันพอเฮาตำใส่ขนมเส้นมันต้อง ให้มันปลุกปลาแดกหน่อย
อ๋อแม่อยากที่จะกินเนาะ
ไปเอามาใส่จักซ้อน
เลย เดี๋ยวได้จักสอนหนึ่งสิผู้หญิง
อืม
กินไปทำยังไงเพิ่นเบิ่ง
แซ่บๆนำกันนะพี่น้องเอ้ย โดนๆเด้ผู้เฒ่าจังอยากเทื่อนึงนี่ ลูกหลานว่าเจ้าจังตำแซ่บว่าซั่น ห่วยคันเฮาบ่คิดอยากมันมันก็บ่ได้ตำแล้ว ตำกินเอาโลดหรือว่าสิดอก คันยายคิดอยากยายก็ตำโลดแล้ว แต่ว่าโดนอีหลีซั่วสิอยากเนาะตำบักหุ่ง มันใส่ขนมเส้นมันต้อง มันมันดูดเด้ เฮาตำเฮาซีมแต่ทีแรกมันก็พอดี ขนมเส้นมีนำมันก็เลยดูด ยายตำ สุดเผ็ดมักเผ็ด ให้มันกินได้คือเก่าหนูเอ้ย แดงจึ้งครึ่งเลย
ว่าตัวนี้
โดนๆจะคิดอยากจังนึงได้พี่น้อง
ตัวนี้ก็เผ็ดพอแห้งแล้ว
เออบ่
ผู้หาผู้อั่น ผู้อั่นว่ายามลูกตำให้มีแต่ว่าเผ็ดเจ้าของตำแฮ่งเผ็ด <laughs>
บ่มันเป็นช่วงของ ของคิดอยากจ้ะ ห้างเทื่อมันเผ็ดเผ็ดน้อยเดียวก็กินบ่ได้
อื้อหือ มันเป็นตาสาพี่น้อง
ห้าเจ้าหนึ่งแบบพริกแดงจึ้งครึ่งก็บ่เผ็ดแม้นเป็นนำ
อือ
โรคของยายบ่
ใส่ปลาร้าเข้าไป แซ่บอยู่
โรคของยายบางครั้งเขาใส่หน่อยๆนึงก็ว่าเผ็ดหลาย ห้าจึง แดงจึ้งครึ่งแก้วบักพริกดิบก็คุยเอาคุยเอามันเป็นอิหยัง เป็นนำโรคในตัวเราเนี่ย
เบิ่งอั่นยายเลาทอดอันนี้กากหมูอั่น หมูเฮ็ดเอาเองนี่ล่ะ บ่แม่นเชิงกากหรอก <laughs> แซ่บแซ่บจ้ะ
มันบ่ได้หยังบ่ได้ลวกบ่ได้หยังเฮ็ด เฮ็ดทอดกินซื่อๆบ่เห็นแมงหมูคำใหญ่ๆแหม มา
เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย กินข้าวกันเด้อจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งท้ายคำใหญ่ๆกัน นี่ยายปุ่มตุ้มอันนี้พร้อม ผักไส้ไหมพี่น้องนี่นี่นี่ผักไส้นี่ เป็นยาได้นี่ แต่สมัยยายหนุ่มๆนี่ ผักบุ้งเคี่ยกับผักไส้น้อยเขาเอิ้นผักมะระน้อย
ไปกันเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย